สวัสดีค่ะวันนี้มาต่อ
พื้นที่ต่างๆเนี่ยจะมีซอยที่เป็นเส้นทางลัดเลาะได้นะคะสำหรับใครที่จะไปถนนพหลโยธินขาเข้าเข้าซอยดินแดงหนึ่งถนนดินแดงหรือว่าจะกลับรถตรงหน้าปตทสนามเป้าแล้วก็มีเส้นของดินแดงขาเข้าที่ไปกันได้แถวแถวแยกสามเหลี่ยมดินแดงราชปรารภแล้วก็เข้าซอยราชวิถีสาม
อีพีสองนะคะ เก็บกล่องสุ่ม เลยนี่เปิดเลยแล้ว แกะเลยแกะเลย แกะกล่องสุ่มเลย นี่ค่ะ โอ้ช่วยแกะกล่องสุ่ม
พญาไทขาออกจะแถวโยธีค่ะมุ่งหน้าไปแยกตึกไทยที่จะใช้สัญจรได้ในขณะเดียวกันราชวิถีขาออกใช้เส้นทางซิกแซกแยกดุสิตศรีอยุธยาหรือว่าใช้เส้นทางลัดภายในซอยโรงพยาบาลราชวิถีนะคะอันนี้ก็บอกไว้สำหรับคนที่จะเลี่ยงเส้นทางแต่ส่วนใครที่จะเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมก็สามารถที่จะใช้รถไฟฟ้าก็ได้
แกะกล่องสุ่มแกะ สุ่ม อี อ๋อ นี่มี มีหน้า มีเสื้อมีกางเก
เอ็มอาร์
ง
ที ก็ได้แต่ว่าถ้าจะสะดวกนะคะสำหรับผู้ชุมนุมที่จะเดินก็คือลงสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
แล้วก็มีผม
แล้วก็เข้าไปในจุดที่เป็นพื้นที่การชุมนุมนะคะก็สามารถใช้สัญจรได้เช่นเดียวกัน
เอ๊ะนี่ตัว ตัวมือเบี้ยวๆหน่อย
เราก็ติดตลอดทั้งวันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าค่ะหลังจากที่ทางแกนนำได้มีการแถลงวันศุกร์บอกว่าจะมีคนมามืดฟ้ามัวดิน
นี่ ตัว อย่างแรกสวยเลยนี่หน้าเป็นอย่างนี้ ตัวละครโรบอทนะตัวนี้
ตำรวจเองก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะสิบสามกองร้อยถ้านับเป็นนายก็ประมาณ
อืม
สามพัน นายล่าสุดรองผบชนยอมรับว่ามีการเตรียมรถฟีโน่และกองกำลังควบคุมฝูงชนแต่จะไม่มีการกดดันเข้าไปในพื้นที่ส่วนลึกนะคะสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
มันดูออกยากอยู่
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม
นี่นะ
พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอากงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
นี่ได้แล้ว มันแกะยากแล้วก็
ถือเป็น ความภาคภูมิใจของ คิวพี
ติดหน้าไปเลย
แบรนด์มายองเนสระดับโลกที่ได้สนองครบรอบ
นี่หน้าไปแล้วต่อไป
หนึ่งร้อยปีแห่งความสำเร็จในประเทศญี่ปุ่นและเป็นปีที่มายองเนส
เอาผมนะเอ๊ะผมผมแล้วกันเลยผม
คิวพี ในประเทศไทยดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานถึง สี่สิบสองปี
ใช้นิ้วผมนะ
คิวพียังคงมุ่งมั่นเติบโตใน หนึ่งร้อยปีข้างหน้าด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภครวมถึงตอบรับเทรนด์การบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปโดยในปีสองพันยี่สิบห้านี้คิว
ผมเสื้อตก นี่ผมนะ อุ้ย เอาไปสิคะเลยยี่สิบดำหน่อย
พี ได้เปิดตัวสินค้าใหม่ในงานสหบุ๊คแฟร์ สามผลิตสินค้าดังนี้
อ้าวติดอีก
คิว พี Spread และพาสต้าซอสสไตล์ญี่ปุ่น คิว พี สลัดไข่ขาวถั่วและธัญพืช คิว พี พาสต้าซอส
เข้ามาช็อปสินค้าของกลุ่มสหพัฒน์เรากลุ่มสหกรุ๊ปเรามากมายในราคาพิเศษพร้อมกับพบกับผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ แล้วอย่าลืมแวะมาที่บูธ คิว พี มาชิม Product แล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์ราคาพิเศษในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมบูธ คิว พี ชิมผลิตภัณฑ์และเมนูพิเศษได้ในงานสหบุ๊คแฟร์ อ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่ไบเทคบางนา
พบกับซีนุนิวโกอีโกดี้ไลออนไนท์และบอยแบนด์รอน
นะคะแล้วก็ ติด ผมลงไปเลย
ดี เอ็น ดี Music วันอาทิตย์ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้บัตรราคาปกติเปิดจำหน่าย
เออผมมันก็จะง่ายๆแค่ดัน ผมข้างหลังมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
สามสิบพฤษภาคมเป็นต้นไป Cry Flower Music
นี่สวยมาก ต่อไป
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดา
เอาเสื้อก่อนกันนี่เสื้อ
ไม่พอต้องนี่เลยเซนโซไดน์มัลติแคร์ด้วยสามพลังช่วยปกป้องฟันช่วยลดการเสียวฟันลมหายใจหอมสดชื่นครบคุ้มด้วยสามพลังใช้ได้ทุกวัน
นี่เสื้อสีแดง แต่อี พีแรกแค่ นั่นแหละ ขอแกะก่อน มันไม่ยอมติดอ่ะ
อารีเบบี้แอนด์แฟร์ลดแรงกลางปีช็อปสินค้าแม่ลูกเยอะมาก สนุกฟรีกิจกรรมดีๆเพียบ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ไบเทคบางนา
นี่นะ
หนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด
เดี๋ยวไปเลย
ไม่สิเพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น สิบ เท่า ผมเงาสวยมีน้ำหนักผมแพนทีนสวยได้ไม่ง้อโชค
<laughs> ผมตก อาจจะไม่ค่อย เท่าไหร่ ไม่แค่นี้ ต่อไปกางเกงนะ พอดีไม่ได้วัดเลย
สนับสนุนโดยไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอ
อุ้ย
มีสารสกัดสมุนไพรสี่ชนิด
กางเกงขาด วุ่นวายนิดนึง แต่ก็ไม่นิดอะ
เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ
วุ่นวายมากเลย
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
อย่างนี้นะ อย่างนี้ก็ติดลงไปเลยอุ้ย
เรายังคงเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอย่างต่อเนื่องนะคะ
<laughs> พอดี มันเป็นอย่างนี้กัน
การชุมนุมแน่นอนค่ะว่าเมื่อมีคนมารวมตัวกันเยอะสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัย
เสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตั้งด่านจุดนะคะเป็นเหมือนกับการคัดกรองส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปในการชุมนุม
จบแล้วนะคะแค่นี้นะคะ อยากให้ทำกล่องสุ่มอะไร อยากให้ทำกล่องสุ่มอะไรอีก
ในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะตำรวจได้วางจุดคัดกรองทั้งหมดสี่ด้าน
คอมเมนต์มาได้เลยนะ
รอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
สำหรับวันนี้ จบแล้ว
หลักๆที่ผู้ชุมนุมใช้ส่วนใหญ่จะเป็น
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบา
ทางเข้าคือถนนพหลโยธินตำรวจสนบางซื่อแล้วก็เทศกิจก็มีการตั้ง
ย